มาเที่ยวงานสมโภช ศาลหลักเมืองปทุมธานีค่ะ ทุเรียนสวยๆเลยนะคะ ขีดละ49ถูกนะ49
ทอดสาหร่ายเอาไหมคะ
ทะเลดองโคตรแซ่บ ร้านทะเลดองโคตรแซ่บนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สดใหม่ๆเลยจ้า
น้ำใบเตย นกกระทาย่าง โอ้คนเยอะแล้วนะคะมีโคกวุ้น ภัทราวดี ภัทราวดี
ได้นะคะชิมฟรีนะคะ
ปู
ปูนาไหมคะ
แล้วก็ทุเรียน
แต่มันก็หวานนะ แต่ว่าชอบแบบไม่แต่ชอบแบบ
แมลงทอดค่ะน่ากินเลย คน เริ่มเยอะแล้วนะคะประมาณเกือบ5 โมงนะคะ มีร้านมาออกบูธเยอะเลยนะคะ นี่ร้านไก่ น่าทานเลยค่ะ
ได้นะคะ ไก่ทอด10 บาท
เปี๊ยะคุณเปรม โอ้ น่าทานเลยนะคะสวัสดีค่ะ น้ำหอม หอมหอมนี่มีเลือกเยอะเลย สวัสดีค่ะ แล้วก็ร้านน้ำส้มนะคะโอ้คนเยอะเลยนะคะ น้ำส้ม
จะหกเมื่อไหร่
ละลายไปถึงบ้าน
หมูยออุบล ร้านซูชินะคะ แล้วก็ร้านเจ๊แขก เจ๊แขกแหกปาก ขนมครกเจ๊แขก บรรยากาศงานสมโภชศาลหลักเมืองของปทุมธานีนะคะ ร้านค้ามาออกบูธก็เยอะนะคะ อันนี้เป็นเวลาแบบประมาณ5 โมงนะคะ คนก็ทยอยออกมาเดินหาของอร่อยทานนะคะ อันนี้เป็นซูชิ ไปดูความน่ากินกัน นี่ แล้วก็เป็นร้านแหนม ขนม ข้าวเม่าเงินแสน ร้านลูกชิ้น ร้านลูกชิ้น ร้านทาร์ตไข่5 บาท ถูกมาก 5 บาทเอง เบานี่10 บาท น่าทานเลย สวัสดีค่ะ แล้วก็ร้าน หมูย่าง สวัสดีค่ะ ร้านมาออกบูธค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดินกันยาวๆเลยค่ะ มีน่ากินทั้งนั้นเลยโหนี่น่ากินจังเลย วนมาทางนี้หน่อย โอปัญญากินะคะ เป็นร้านที่น่าทานแล้วก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีร้านถังโฮลูสตรอเบอรี่นะคะ มีร้านขนมมะพร้าวอ่อน แล้วก็มีร้านโดนัทญี่ปุ่นนะคะ มีร้านขนมราป้าพร้อม ร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ไปดูกัน นี่น่าทานเลยค่ะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ เป็นร้านดังมากๆเลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มีน้ำชาเย็นชาเขียวแล้วก็มีรวยๆด้วยนะคะ มีคลุกไก่ฉีกนะคะ ร้านน้ำ แล้วก็ เปี๊ยะ แม่ปูนะคะ ร้านค้ามาออกบูธเยอะนะคะแล้วก็ มีเครื่องเล่นทำให้แบบเสียงค่อนข้างดังนะคะอันนี้เป็น ขนมของแม่กาลเกตนะคะ หมึกเกาหลี10 บาทน่ากินมาก ร้านโคตรเกี๊ยว สวัสดีค่ะ ร้านโคตรเกี๊ยวนะคะ ร้านหมึกทาโกะนะคะแล้วก็ร้านขนมปัง ไส้ทะลักค่ะของร้านปังเบอร์นะคะ คนเยอะเลยนะคะคนมาเดินหาของอร่อยกันเยอะเลยมีเกาลัด มีนมเหนียว มีทีเด็ดยำ มีทีเด็ดยำ มีน้ำม่วงน้ำปลาหวาน มีเกาลัด มีหมู ข้าวเหนียวหมู มีแหนมมีไส้กรอก โอ้ น่ากิน แล้วก็มีร้านลูกอม หวานๆกันเลยค่ะสตรอเบอรี่ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ นิสาลูกชิ้นยักษ์ก็มานะคะ นิสาลูกชิ้นยักษ์นี่มีลูกชิ้นยักษ์ของนิสาลูกชิ้นยักษ์นะคะ
เข้าไปชิมก่อนได้ค่ะพี่สาวกินยักษ์นะจากคุณผู้ผัก
แล้วก็ ร้านซี่โครงบาร์บีคิว บูธน้ำลำไย แล้วก็ข้างในนี้ ก็จะมีบูธอีกนะคะ มาเดินเที่ยวกันได้ที่งานสมโภชศาลหลักเมืองของปทุมธานีนะคะ มีร้านค้าค่อนข้างเยอะแล้วค่ะไฮโซโดนัทเบเกอรี่นะคะไปดูกัน นี่ น่าทาน โดนัทนี่ตรงนี้จะเป็นโดนัทนะคะ ร้านถัดไปก็จะเป็นร้านไก่ทอด ร้านเยอะมากๆเลย แล้วก็ร้านข้าวเกรียบค่ะ มีผัดไทยนะคะน่าทานเลยผัดไทยเขาเยอะเลยนะคะมีให้เลือกสีสันแบบน่ากินมาก แล้วก็มีเกาลัดนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มี แคบหมูกระจกนะคะ ชิมฟรีชิมฟรีชิมฟรี ขอบคุณค่ะ ชิมฟรีนะคะ อร่อยนะคะ ตรงนี้คนเยอะมากเลยค่ะ มีร้านให้เลือกเยอะนะคะแล้วก็คิวค่อนข้างยาว มีร้านปลาหมึกย่าง
ตอนนี้คิวน้อยอยู่จ้าคิวน้อยอยู่เข้ามาเลยหยิบเมนูตรงนี้จดได้เลยจ้ะพี่ทางนู้นก็ได้ครับ คิวน้อยอยู่จ้าเข้ามาได้เลยจ้า
อันนี้ เป็นร้านขนมร้านดังใน TikTok นะคะ
ใครสั่งแล้ว แจ้งชื่อได้เลย
ร้านไข่ปิ้งทรงเครื่องนะคะ น่ากินมาก แล้วก็มีพริกย่างนะคะน่ากินมากเช่นกันค่ะแล้วก็เป็นร้านกาละแมจะมาจากเขาย้อยนะคะกาละแม ตรงนี้จะเป็นร้านข้าวหมกไก่อบโอ่งนะคะ เป็นร้านข้าวหมกไก่อบโอ่งค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็เป็นร้านทุเรียนถัดไปก็จะเป็นร้านทุเรียนนะคะ น้ำลำไย แล้วก็ร้าน
เจม สตรอเบอรี่สับปะรดมีเปล่า มีเอาขึ้นมาเลย
ขนมผูกรัก
ชิมได้เลยนะคะ
อ๋อขนมผูกรัก
ชิมก่อนได้ค่ะด้านในจะมีไส้นะคะ
จุดตรงนี้เป็นขนมผูกรักนะคะ น่ากิน แล้วมีร้านเกี๊ยวชีส เป็นเกี๊ยวชีสนะคะ
ถ้าตกนี้ก็ยาวอ่ะ
แล้วก็เป็นร้านเกาลัด ร้านน้ำส้ม ร้านไก่ย่าง น่ากินมาก ร้านเครื่องแกงใต้แกงปักใต้ของเอกชัยศรีวิชัยนะคะ น่าทานมาก คน ทยอยมาเดินนะคนเริ่มเยอะแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านลาบเห็ดนะคะ
แต่ฉันหนีเลยปกติเราดู
โอ้